ครีมคิรันเมลัสมานะคะ ผลิตขึ้นมาเพื่อคนที่มีปัญหาฝ้ากระที่ฝังลึกโดยเฉพาะ ใช้ครีมตัวไหนก็ไม่เห็นผลเลยนะคะ คือแบบใช้ครีมมาจนท้อแล้วค่ะ ก็ลองเปิดใจได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะมีความเข้มข้นนะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนค่ะ เหมาะกับทุกสภาพผิวแม้กระทั่งคนที่ผิวที่แพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าของเราบางนะคะ เขาเป็นครีมบำรุงผิวที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็บำรุงผิวของเราได้แบบล้ำลึกมากๆค่ะ จึงทำให้ฝ้ากระที่ฝังลึกนะคะ จางลงค่ะ อย่างตัวมุกนี่นะคะ ฝ้ากระฝังลึกมากๆ ตอนนี้ค่ะ จางลงแทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ ซึ่งพอใจกับผลลัพธ์มากๆเลยค่ะ และก็ยังไม่พอค่ะ ช่วยในเรื่องของริ้วรอยด้วย ช่วยในเรื่องของสิวด้วย ช่วยในเรื่องของผิวที่หมองคล้ำรูขุมขนที่กว้างไม่กระชับด้วยค่ะ ตอบโจทย์ได้ครบมากๆเลยค่ะ และก็อีกตัวนะคะ อยากจะแนะนำมากๆตัวนี้ค่ะ Intense Serum นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ช่วยกระชับรูขุมขนได้ดีมากๆ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราเรียบตึงยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มีปัญหาฝ้ากระที่ฝังลึก มีปัญหาริ้วรอยต่างๆ มีปัญหาถุงใต้ตานะคะรูขุมขนที่กว้างไม่กระชับ ผิวที่แบบหมองคล้ำแนะนำเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวหน้าของเรากระชับขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ สังเกตได้เลยนะคะ แล้วก็รูขุมขนก็กระชับยิ่งขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จริงๆค่ะ ถุงใต้ตานะคะก็ลดลงด้วยค่ะ อยากให้ลองเปิดใจมากๆนะคะ สั่งเฉพาะครีมเมลัสมาก็ได้ค่ะ หรือว่าจะสั่งเป็นเซตก็ได้นะคะ